สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ค้าจะมาชวนลูกค้านะทำของไปให้คนรักนะคะ เพราะว่ามันจะถึงวันวาเลนไทน์แล้วอ่ะเราก็ต้องมีของติดไม้ติดมือไปให้คนรักสักหน่อย อ่ะเวลาวันวาเลนไทน์ คนส่วนใหญ่ส่วนมากเลยเนี่ยรวมถึงแม่ค้าด้วยนะก็จะนึกถึงอย่างแรกก็คือดอกกุหลาบ แต่ถ้าเป็นดอกกุหลาบเนี่ยไปซื้อเอานะมันก็ดีอะมันก็สวยนะแต่แบบว่าเราอยากทำทำของให้ให้คนรักเองอะแบบว่าทำจากใจใจใจอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแม่ค้าก็เลยคิดว่าแม่ค้าทำได้เนี่ยก็คือช็อกโกแลตอืมปีนี้เป็นปีที่พิเศษเลยเพราะว่าเราไม่ได้หล่อพิมพ์ช็อกโกแลตทั่วไป มันเป็นพิมพ์ช็อกโกแลตสัตว์มงคล นี่ ดูอย่างนี้อาจจะยังดูไม่ออกนะคะอ่ะมันเป็นรูปน้องกระต่ายค่ะนี่มีขามีแขนน่ารักมากเลยตัวนี้เป็นแม่พิมพ์สามมิติอะนะคะซึ่งทางร้านนะก็จะทยอยออกหลายๆแบบเลยให้ลูกค้านะเอาไปใช้หล่อช็อกโกแลตหล่องานเรซินหล่อน้ำแข็งอะไรได้หมดเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นพิมพ์ฟู้ดเกรดค่ะ อ่ะกระต่ายตัวเนี้ยคนญี่ปุ่นนะเขาเชื่อว่า มันหมายถึงความเจริญเออความเจริญก้าวหน้าอืมลิ้นพันกัน <laughs> หมายถึงว่ากระต่ายเนี่ยหมายถึงความเจริญก้าวหน้าเพราะว่าน้องกระต่ายเนี่ยเขาก็จะโดดด้อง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 ไปข้างหน้าไม่ถอยหลังนะคะมันก็เลยก้าวหน้าไปเรื่อยๆแต่จริงๆเขามีหลายความหมายนะอีกความหมายก็คือลูกดกลูกดก เออซึ่ง ไม่เอานะแม่ค้าเอาแค่เจริญก้าวหน้าละกันในวันนี้ <laughs> ก็คือจะหล่อช็อกโกแลตตัวนี้นะ ไปให้คนรักนะคะอ่า นี่ อันนี้ก็คือ ตัวอย่างนะ ที่ แม่ค้าหล่อเสร็จแล้ว ปิ้งอ่านี่ตัวนี้เห็นไหมคะน่ารักไหมเอ่ย แต่นี่ลูกค้าจะเห็นไหมว่า น้องกระต่ายเราเนี่ยมันมี ไอน้ำออกมาแหละ เนื่องจากประเทศไทยเป็น ประเทศที่มีอากาศร้อนจริงๆค่ะฉะนั้นน้องช็อกโกแลตของเรานะที่จะเอาไปให้คนรักนะ มันน่าจะไม่รอดนะ ถ้าเราจะเอาไปให้เนี่ยแม่ค้าแนะนำถ้าไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันหรือว่าไม่ได้ชวนแฟนมาบ้านนะอ่ะ แม่ค้าแนะนำเลยนี่สิ่งที่จะช่วยทำให้น้องกระต่ายรอดไปถึงมือแฟนนะก็คือตึ้ง อุ๊ยอุ๊ยเห็นไหม นี่ก็คือกล่องโฟมจ้านี่กล่องโฟมนะใส่ในกล่องโฟมนะอ่าแล้วก็เอาไปมอบให้ถึงมือนะ อุตส่าห์ทำแล้วมันจะได้ไม่ไปขี้เหร่ต่อหน้าแฟนนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้ามาสาธิตการหล่อนะ ให้ชมกันนะ ไปชมกันเลยค่ะ
มาแบ่งช็อกโกแลตกันค่ะ ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลย เราไม่ได้ใช้เยอะนะคะ ก็เลย ต้องมาแบ่ง อืมต้องออกแรงค่ะ เฉือนไปเลย แบ่งช็อกโกแลตก็ ใช้แรงเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่เป็นไร แม้เราจะกล้ามขึ้น อือหือเราก็ทำเพื่อคนรักของเรา หรือจริงๆแล้ว ลูกค้ามีวิธีการแบ่งช็อกโกแลตที่ง่ายกว่านี้นะ ก็คอมเมนต์มาบอกแม่ค้าได้นะ บางทีแม่ค้าอาจจะซื่อบื้อ อ่ะ ทำไปก่อนแล้วกันวันนี้ ระวังนิ้วตัวเองด้วยนะจ๊ะ ฟันได้ไหมอ่ะ โอ้กระเด็นเลอะเทอะ <laughs> ฟันไม่ได้ อย่างนี้แล้วกัน อ่ะ อ่ะเท่านี้แหละ อ่ะเท่านี้แหละนะเหนื่อยแล้ว
วิธีการละลายช็อกโกแลตในวันนี้นะคะ แม่ค้าเลือกใช้การตุ๋นค่ะ ก็คือจะนำหม้อใส่น้ำนะ แล้วก็เปิด ไฟ อ่า แล้วก็วางภาชนะแก้วนะคะ ไว้ด้านบนนะ เวลาน้ำนะเดือดนะมันจะมีไอน้ำขึ้นมานะ ก็จะทำให้ช็อกโกแลตละลาย
หลังจาก ที่มันมีไอน้ำขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ คนค่ะ ก็คือ ผสมวนๆไปเรื่อยๆแบบนี้ ช็อกโกแลตก็จะเริ่มนิ่มแล้วนะคะตอนนี้ แต่ยังไม่ได้ คนต่อไป ช็อกโกแลตเริ่มละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ เราจะมาแบ่งผสมสีกันค่ะ วันนี้แม่ค้าจะทำสองสีนะคะ เราก็ เอาช็อกโกแลต ที่ละลายแล้วนะคะ เอามาใส่ ภาชนะเลย ใช้สีผสมช็อกโกแลตนะคะ ผสมลงไปค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ เนื่องจาก ก้อนไวท์ช็อกโกแลตของแม่ค้านะคะ มันออกสีแบบ อืม ยังไงอะสีเหลืองอ่อนๆน่ะ เวลาเราผสมสีชมพูนะ มันก็ได้จะได้เป็น ชมพูโอรสหน่อย ชมพูแบบส้มๆอ่ะ เอาไว้ คลิปหน้านะ ที่แม่ค้าทำช็อกโกแลตนะ ต้องหาช็อกโกแลต สีขาวๆหน่อยเนาะ มาทำ ถ้าเราลองใส่เยอะขึ้นนะ จึ๊บ มันจะได้สีอะไร อืม ต้องใส่เยอะเลยเนาะ ชมพูโอรสโอรสก็สวยดีเหมือนกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาใส่สีฟ้า อืม สีสดมาก อันนี้ ฟ้า ออกฟ้ามิ้นมิ้นนะคะ เนาะเนี่ย ฟ้ามิ้นมิ้นอ่ะ เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราใช้สีผสมช็อกโกแลตนะนะคะ นี่เนื้อมันจะเนียนมากเลย สีมันจะไม่เป็นจุดๆนะ อันนี้คือแม่พิมพ์น้องกระต่าย เป็นสามมิตินะ สามารถที่จะเอามาหล่อช็อกโกแลตได้ เป็นฟู้ดเกรดค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลย พอใส่ลงไปเสร็จนะคะ จัดโต๊ะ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  ใส่ลงไปเสร็จนะ ลูกค้าต้องเคาะนะคะ เพื่อให้ฟองอากาศนะ มันขึ้นมาด้านบน แล้วมันจะได้แตกไปนะ แล้วก็ แล้วก็ ใส่ ต่อ เคาะ ปักปักปัก เห็นไหมพออากาศมันขึ้นมาแล้วมันก็จะแตกไปปุ๊บ ก็ ใส่อีก เรียบร้อย อ่ะ ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว พร้อมเอาไปใส่ใน ช่องแช่แข็งจ้ะ จากนั้นก็นำไปแช่ในช่องแช่แข็งนะคะ ไปกันเลย
อ่า ช่องแช่แข็ง วางไว้ อันนี้คือแม่ค้าเทสนะคะ นี่กับแม่พิมพ์ เอ เอ็ม มานะ แม่พิมพ์ เอ เอ็ม แบบหนา เทสช็อกโกแลตไว้เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ อันนี้เราจะวางช่องนี้ โอเค จากนั้นก็แต่งตัวสวยรอจ้า
แข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ มาแกะกันเลย ลูกค้าจับแน่นๆนะ เมื่อตะกี้แม่ค้าน่ะ จับเบาไปหน่อย มันลื่นหลุดออกจากมือค่ะ ตกแตกเลย เนื่องจากมันลึกนะคะลูกค้า เราก็ ต้องให้เขา ออกจากแม่พิมพ์ทุกด้านเลย ฟึบ อ่า เรียบร้อยแล้ว น่ารักไหมคะนี่ แต่กระต่ายในคลิปนี้นะคะ ทางร้านน่ะ เอ่อ มันเป็น แม่พิมพ์ต้นแบบ ซึ่ง มันยังไม่มีหาง แต่เวลาเราขายจริงนะคะ มันจะมีหางแน่นอน ตอนนี้มันไม่มีหางนะ นี่ โอ้ แต่ก็ยังน่ารักอยู่ น่ารักมากๆเลย ตัวนี้เป็นสีช็อกโกแลตเลยนะคะ นี่เป็นน้องกระต่ายดำๆ แต่ก็น่ารักนะ นี่ ครบสามตัว น่ารักมากๆเลยค่ะ แม่พิมพ์ที่แม่ค้าเอามาหล่อนะคะ ตัวนี้เป็นฟู้ดเกรดนะคะ ก็คือสามารถหล่อช็อกโกแลตได้นะ ไม่เป็นอันตรายค่ะ ส่วนแม่พิมพ์อีกตัวนะ นี่ที่เป็นแม่พิมพ์ใสๆ นี่ตัวใสๆตัวนี้นะคะ เป็นแม่พิมพ์ ยู วี Resin ก็ไม่สมควรที่จะเอามาหล่อทานนะ ฉะนั้น น้องกระต่ายตัวนี้ที่เราจะเอาไปให้คนรักนะ สีเขียว เราก็ไม่สามารถที่จะ เอาไปให้คนรักเราทานได้ มัน มันไม่ ไม่ดีเนาะ นี่แล้วก็เหลือสองตัวนะคะ นี่ที่จะเอาไปให้คนรักนะ หรือว่าแม่ค้าจะเก็บไว้กินเองตัวหนึ่งดิ <laughs> อ่า โอเค คลิปนี้นะคะ <laughs> ในคลิปนะมีเสียงน้องหมาแม่ค้าเห่าค่ะ ก็คือเขาเห่านก นกน้อยของแม่ค้าเองนะ ไม่มีอะไรนึกว่าแซวถูก อุ้ย แม่ค้าต้องรีบเอาน้องกระต่ายสองตัวนี้ไปแช่เย็นแล้วล่ะ เพราะอะไร เพราะว่า เมืองไทยนะ อากาศร้อน ตอนนี้ช็อกโกแลตมัน มีเหงื่อแล้วอะกระต่ายเรามีเหงื่อแล้วเนี่ย ดูสิ ดูเหนื่อยเนาะ เหงื่อออกอะ เดี๋ยวต้องเอาไปแช่ช่องแข็งไว้ก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้านะแม่ค้าจะมาทำอะไรให้ชมอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย